กองทัพบกนะครับทีมสุภาพบุรุษวงจักรสุภาพบุรุษโล่เงินนะครับอินทรีเพื่อนตำรวจครับที่ก่อลงสนามรั้งอันดับที่สิบสี่ของตารางนะครับ ก็เปิดสนามเหย้าชั่วคราวพบกับทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ครับทีมอันดับที่หกของตารางครับ ออกสตาร์ทเกมได้เพียงแค่เจ็ดนาทีแรกนะครับเป็นทางด้านอินทรีเพื่อนตำรวจที่ได้ประตูนำไปก่อนนะครับ ธนพัฒน์ท่าเรือครับเปิดบอลแล้วก็ทางณัฐพงษ์สมณะเนี่ยสกัดบอลไม่ขาดก่อนที่สุรชาติสารีพิมพ์จะยิงเขาขนเข้าไปนะครับ จังหวะนี้นะครับฉลามชลนพลาดนะครับ เนี่ยครับ บอลนำมาโดนณัฐพงษ์สมณะในจังหวะที่เจ้าตัวนั้นไม่พร้อมจะเล่นนะครับก่อนที่บอลจะไปเข้าทางสุรชาติยิงตรงนี้เข้าไป ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบแปดนะครับ ก็มีภาพช้าหลายมุมเลยทีเดียวนะครับสำหรับประตูเมื่อสักครู่ครับนาทีที่ห้าสิบแปดอดุลลาโซของชลบุรีเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษครับ บอลลอยไปเข้าทางของณัฐพงษ์สมณะ ที่แก้ตัวได้สำเร็จนะครับถนัดซ้ายแต่ว่าลูกนี้ยิงขวานะครับให้ชลบุรีตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เกมมาถึงนาทีสุดท้ายชลบุรีเองก็มาได้ประตูชัยจากจังหวะทำชิ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นการทำชิ่งกันระหว่างสองผู้เล่นที่รูปร่างไม่สูงนักนะครับนั่นก็คือพิภพอันโมกับอดุลลาโซนะครับ ก่อนที่จะเป็นอดุลลาโซนะครับที่เป็นฝ่ายที่ยิงเข้าประตูไปนะครับเนี่ยครับ ร่างเล็กทั้งคู่แต่ว่าคล่องนะครับแล้วก็อดุลเองนั้นยิงลอดขาพัทระ เข้าไปอย่างสวยงามนะครับให้ชลบุรีนั้นบุกมาชนะอินทรีเพื่อนตำรวจสองต่อหนึ่งในเกมนี้ครับ
พลาดเองครับ